บ้านราคาล้านเดียวมาทางนี้ค่ะ มีที่ไหนมีที่ปลวกแดงค่ะ บ้านพร้อมฟิตเนสฟรีตลอดทั้งปีทั้งชาติ บ้านล้านเดียวเพราะอะไร เพราะว่าลดราคาให้เหลือแค่ล้านเดียวจาก1.2 ล้าน และมีฟรีฟิตเนส ฟรีเฟอร์นิเจอร์ และยื่นกู้ได้ถึง1.5 ล้าน มีส่วนลดส่วนต่างเหลือกลับบ้านอีก500,000 บาท และที่ยิ่งกว่านั้นมีผู้เช่าแล้วเซ็นสัญญา 2 ปีค่ะ ผ่อนเดือนละ 5,500 เอาละ นี่คือไม้เด็ดของที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ก็คือฟิตเนสด้านหน้านะคะ บริเวณที่เหลือตรงนั้นนะคะ จะขึ้นอีก 4 หลังค่ะ เป็นบ้านเงินเหลือเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้ขายราคาต่ำกว่าประเมินทั้งหมด บ้านหลังล่าสุดที่เพิ่งสร้างเสร็จคือหลังนี้1.6 ล้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ผู้เช่าด้วย และก็หลังนู้นค่ะ ที่เราให้ดูวันนี้ก็คือหลังนู้นเลยค่ะ ขายแค่ล้านเดียว และเหลือ 500,000 บาท 1 ห้องนอน มีโรงจอดรถ 1 คันนะคะ 1 ห้องโถง ติดผ้าม่าน มีเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมมีเตียง มีแอร์ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง มีลานจอดรถและฟิตเนส เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ บ้านหลังนี้อยู่ที่ WHA 1 นะคะ เชื่อมต่อระหว่างตำบลตาสิทธิ์และตำบลเขาคันทรง อยู่ในระหว่างเขตจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีติดกันค่ะ มีนิคมหลายนิคมติดกัน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดระยองแม้จะอยู่ใกล้กันแค่กิโล 2 กิโลแค่นี้เองค่ะ นิคม WHA 1 Eastern Seaboard ระยอง แล้วก็ปิ่นทอง 5 และอยู่ใกล้กับนิคมจีนใหม่ที่กำลังจะขึ้นค่ะ และก็โลดจนะอีก ตรงนี้คือถ้าซื้อเอาไว้เป็นสำหรับนักลงทุนค่ะ ยิ่งดีเลย เพราะว่ามีผู้เช่าแล้วสัญญา 2 ปี ก็เท่ากับว่าเราซื้อโดยไม่ต้องผ่อน มีคนผ่อนให้เรา และสามารถขายต่อได้อย่างแน่นอน เพราะดูในเขตพื้นที่ที่เป็นนิคมค่ะ นี่ก็คือบ้านสไตล์รีสอร์ท พร้อมผู้เช่า พร้อมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ฟิตเนสฟรี สนใจติดต่อโอมาได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ และนี่ก็คือตัวอย่างจากบ้านหลังใหม่หลังล่าสุดค่ะสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะ บ้านราคาล้านเดียวนะยื่นกู้เหลือ 500,000 พร้อมกับผู้เช่าอีก 2 ปี เดือนละ 5,500 คิดว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะ เหมือนซื้อบ้านราคาหลักแสนเลยล่ะค่ะ รีโนเวทนิดหน่อยก็ขายได้ และขายได้ง่ายเพราะว่าอยู่ในเขตนิคม เอาละค่ะ ไปพร้อมกับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่กับบ้านหลังต่อไป ที่คุ้มแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับวันนี้ออกไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ